ว่างๆ นั่งแต่งหน้าอยู่บ้านกันดีกว่าค่ะทุกคนวันนี้ขอเป็นสาวปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจนะคะ ดื้อๆหน่อยจ้า ไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่า Contact Lens One Day นะคะ Luna จากแบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำแร่ evian นะคะ เช็ดหน้าด้วยแผ่น pad ของ claire ชาง่ายตาตาผิวหน้ากระจ่างใสภายใน 7 วันจ้ะแล้วก็บำรุงผิวหน้าด้วย clinique ค่ะ ผิวหน้าจะได้ชุ่มชื้นนะจ๊ะ จากนั้นก็มาใช้ครีมกันแดดของ supergoop ค่ะ SPF 40 PA บวกบวกวันนี้ขอใช้เป็น cushion ของ Dior นะคะ ผิวหน้าก็จะได้กระจ่างใสเรียบเนียน แล้วก็มีความฉ่ำ glow อยู่บนใบหน้าด้วยค่ะ Concealer จาก Tarte ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีความสว่างกระจ่างใส แล้วก็มีความเป็นประกายเล็กๆเบาๆด้วยนะ สีแก้มเนี้ยของ NYX ต้องยกให้ที่หนึ่งเลย สีสวยมาก ปัดคิ้วกันค่ะ พี่ Pom Vinij ค่ะ เลิศทาตากันนะคะ เป็นแบบ glitter ชมพูเล็กน้อยนะจ๊ะ แล้วก็ in liner ค่ะ วันนี้จะไม่ขีดอายไลเนอร์นะ ใช้เป็น in liner ทั้งหมด แล้วก็ค่อยเอาแปรงนะ มาปัดตรงหางอีกนิดนึง ลากยาวไป ดัดขนตาปัด mascara ของ NARS ค่ะหูตาสวยเชียว เช็ดหน้าค่ะ เรียวเป็นยุง สันดั้งเนี่ยต้องไม่ต้องพึ่งหมอกันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ปัด Highlight ค่ะของ Body Shop จ้า glow ไม่ไหวแล้วจ้าหน้าเป็นกระจกมากค่ะ จากนั้นมาทาปากกันดีกว่านะคะ ใช้เป็น2สีค่ะ tap ลงไปดวงเบรนปากนะคะ เครื่องสำอางของแนนที่ใช้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะอยู่ตรงแคปชั่นค่ะ สังเกตนิดนึงก็จะรู้แล้วค่ะว่าน้องแนนใช้อะไรไปบ้างนะ ใครชอบแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องแนนด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้น้องนะ บ๊ายบาย